อาจารย์เต้ยเคยมีความทุกข์บ้างไหม ความทุกข์กับความสุขอะค่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องเดียวกันมันเกิดมาคู่กันแล้วมันคือชีวิตเราที่จะต้องแบบเดินคู่กันไปตลอดจนถึงวันที่เราแบบ จากโลกใบนี้ไปอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกคน วันนี้ก็อยากจะมาชวนพวกเราพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์แล้วก็ความสุขนะคะ จริงๆเนี่ย topic หรือว่าสิ่งที่พูดคุยกับพวกเราในวันนี้นะคะ มันก็มีเหตุผลนะ เหตุผลเนี่ยมันมาจากอะไร มันมาจากช่วงที่ผ่านมานะคะ เต้ยเนี่ยเจอคำถาม เจอคำถามคำถามคำว่าอาจารย์เต้ยเคยมีความทุกข์บ้างไหม จริงๆทุกคนก็เคยถามเต้ยแบบนี้ใช่ไหมคะ อาจารย์เต้ยเคยทุกข์ไหมอาจารย์เต้ยเคยมีความรู้สึกของความเครียดหรือความทุกข์บ้างไหมใช่ไหมคะ มีคนเคยถามนะหลายครั้งเลยทุกครั้งที่เจอก็มีคนถามเต้ยนะคะ แล้วเต้ยก็จะตอบทุกครั้งนะคะ แล้วก็พวกเราเองก็เคยคอมเมนต์มาถามเช่นเดียวกัน วันนี้ใครรู้บ้างว่าเราอะอยู่ในโมเมนตัมของความทุกข์ หรือว่าความสุขมากกว่ากัน ทุกข์กับสุขอะเราอยู่ฝั่งไหนมากกว่ากันนะอะให้ให้เราตอบมาตามความจริงเลยนะ บางคนอาจจะไม่สามารถที่จะแบบคาดคะเนหรือว่าวัดได้ ก็ให้ลองดูว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาค่ะ หรือว่าเมื่อวานเนาะ ทั้งวันที่ผ่านมาค่ะ เราเราเห็นตัวเองไหมว่าเราอะอยู่กับความรู้สึกแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าเป็นความรู้สึกของความสุขอะเราก็จะรู้ว่าเอ้ยแบบไหนคือความสุข ใช่ไหมคะ หรือถ้าเป็นความรู้สึกของความทุกข์อะเราก็จะรู้ว่าเราทุกข์ใจเพราะอะไร มีอะไรให้เราต้องกังวลหรือเปล่านะคะ มีอะไรให้เราต้องคิดไหม มีอาการที่เราแบบนอนไม่หลับบ้างไหมนะคะ หรือความเครียดสะสมไหม ถามต่อค่ะ ทั้งวันอะมีบ้างไหมที่บางทีความทุกข์มัน มันเกิดขึ้น มีไหม ทั้งวันนะ เอาอย่างวันนี้ตั้งแต่เช้ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีบ้างไหมคะ มีความทุกข์ใจอะไรไหม มีความคิดกังวลอะไรไหม มีความเครียดอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันว่า เฮ้ย ถ้า ถ้าเกิดมันมีอ่ะ แล้วเราจะจัดการมันยังไง เพราะบางคนนะคะ มีแต่จัดการไม่ได้ มีแล้วก็เหมือนกับวางมันไว้ตรงนั้นนั่นแหละ หรือบางทีอ่ะทำเป็นละเลยนะ แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป สำหรับตัวเต้ยเนี่ยก็มีทุกวันนะคะ เต้ยก็มีเอ่อเรื่องความเครียดเข้ามา มีความกังวลเข้ามานะคะ มีบางครั้งเนี่ย ถ้าเราอ่ะหมกมุ่นหรือว่าโฟกัส อะไรบางอย่างมากเกินไป ก็เกิดความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว ก็มีเหมือนกันนะคะ หรือบางทีทำงานนะ โฟกัสกับงานมากเกินไป บางทีเข้าออฟฟิศเนี่ยแบบเออเข้าไปคุยกับน้องๆนะ ในทีม ทีมแบบที่ดูแลการขายนะ หรือว่าทีมโค้ชนะ ทีมที่แบบดูแลเรื่องหลักสูตร หรือว่าทีมมีเดียอะไรอย่างเงี้ย บางทีนะ เวลาที่เราแบบโฟกัสงานเกินไป เราก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าเราอ่ะกำลังมีภาวะความเครียดอยู่นะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีเนี่ยกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ กับอนาคตแล้วเราอ่ะก็ไปคิดไปก่อนแล้วว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ บางทีก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ถามว่าทำไม ทำไมสำเร็จขนาดนี้ เรายัง เรายังมีเรื่องพวกนั้น จะบอกว่าเราคือมนุษย์เนาะทุกคนทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าเราคือมนุษย์จริงไหมคะเราทุกคนคือมนุษย์นะแล้วการที่เราเป็นมนุษย์นี่แหละค่ะมันถูกต้องแล้วที่เราอ่ะจะมีแบบนั้นถ้าหากว่าเราอ่ะ ทันตัวเองได้ถึงสอนพวกเราเนาะว่าให้เราเท่าทันตัวเองถ้าเราเท่าทันตัวเองนะคะให้เรารู้เลยว่าการเท่าทันตัวเองนี่แหละจะทำให้เราอะค่ะกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ไวมากขึ้นดังนั้นถามว่าเต้ยมีไหมเต้ยก็มีในทุกๆวันนั่นแหละมีค่ะแบบบางทีมันมันเผลอมันแป๊บเดียวบางทีอะไม่ชอบพฤติกรรมอะไรบางอย่างของใครบางคนเนี่ย เราก็มาละคิ้วจะขมวดละ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราทันตัวเองเราก็จะแบบ หายใจเข้าลึกๆก่อน <laughs> หายใจเข้าลึกๆนะแล้วก็โอเค เกิดอะไรขึ้นนะแล้วเราก็จะคุยกับตัวเองค่ะโดยการที่ก็จะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเออแบบเมื่อสักครู่เนี่ย อารมณ์ที่มาจับเราที่เรารู้สึกไม่พอใจหรือหงุดหงิดเมื่อกี้อ่ะมันเกิดจากอะไรเรากำลังคิดอะไรอยู่ นะเราคิดอะไรอยู่นะคะมันก็จะเจอความคิดของเราเราก็ไปแก้ที่ความคิดตรงนั้นเพื่อทำให้อารมณ์ของเราเปลี่ยน ทันไหมพอเราพอเราแบบมีอารมณ์ไม่ดีนะคะให้ทุกคนรู้ไปเลยว่าทุกๆครั้งนะทุกๆครั้งที่เราเนี่ยมีอารมณ์ที่มันไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นสถานะของการปกติหรือความสุขอะค่ะหมายความว่าเราอะมีความคิดอะไรอยู่ที่ทำให้เราอะรู้สึก อารมณ์ไม่ดีนะดังนั้นก็กลับไปแก้ที่ความคิดของเต้ยอยากจะเป็นทุกครั้งเลยที่เวลาที่เราอะไม่ชอบพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะหรือบางทีนะ ไปคิดถึงเรื่องที่ ไปคิดถึงเรื่องที่บางทีอะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วแล้วกังวลโดยที่ ไม่ควรจะไปคิดถึง ก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกันค่ะแล้วเราก็มานั่ง ตึงอยู่คนเดียวว่าแบบเออแต่เราเคยทำแบบนี้แล้วนะแล้วการทำแบบนี้มันมันเป็นแบบนั้น ถ้าเราจะทำแบบนี้อีกครั้งมันจะยังไงนะ ไม่รู้ไปคิดเพื่ออะไรนะสุดท้ายก็คือดึงตัวเองกลับมาแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเออเราทำไมถึงต้องคิดแบบนั้นนะคะการคิดแบบนั้นเนี่ยมันกำลังบอกอะไรกับเราอยู่หรือว่ามันกำลังจะให้อะไรกับเราอยู่กับบทเรียนนี้อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรานะคิด ทุกคนรู้ไหมคะว่าหลายๆครั้งอะค่ะเราจะคิดวน ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆคิดวนแล้วก็การที่จะแบบออกมาบางทีเราไม่ทันตัวเองค่ะมันเลยทำให้เกิดมวลของพลังงานที่ที่มันไม่ใช่ความสุขเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ อย่างเราเองอ่ะเป็นเทรดเดอร์เป็นนักลงทุนใช่ไหมเต้ยหลักๆคือเต้ยเป็นเทรดเดอร์ใช่ไหมคะแล้วก็ทีเนี้ย ถ้าย้อนไปตอนที่เราอ่ะ เป็นเทรดเดอร์แล้วเวลาที่เราจะเข้าออเดอร์เทรดอะตอนที่เรายังไม่ได้นิ่งเท่าวันนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม ทุกครั้งที่จะเปิดไม้ทุกครั้งที่จะวางแผนทุกครั้งที่จะเข้าออเดอร์ จะมีความเครียดเกิดขึ้น เพราะอะไร ความเครียดเกิดจากอะไร ความเครียดเกิดขึ้นจากการที่เราอ่ะเคยมีพฤติกรรมของการที่เข้าเทรดและเราขาดทุนซ้ำๆและเราเนี่ยเสียซ้ำๆและเราเนี่ยพอร์ตแดงขาดทุนแล้ว cut loss ซ้ำๆฮะพอเราเกิดแบบนั้นบ่อยๆอะค่ะเราก็เครียดและมันส่งผลต่อปัจจุบันเวลาที่เราจะเทรดต่อเวลาที่เราจะเปิดไม้ค่ะทุกคนเต้ยก็จะรู้สึกกลัวแล้วก็ความเครียดก็มาทันทีเพราะอะไรคะเพราะพฤติกรรมของเรากำลังจะเปิดออเดอร์ใช่ไหมกำลังจะเทรด ความเครียดก็มาเลย นะความเครียดก็มาทันทีเลยค่ะ นั่นแหละค่ะก็คือแบบ เราถ้าเราแบบไม่ทันตัวเองว่าเรากำลังเครียดอยู่แล้วเราเปิดไม้เทรดหลังจากนั้นนะคะก็จะทำให้เราไม่มีความสุขเพราะเราต้องเฝ้าพอร์ตเราต้องคอยดูคอยกังวลว่ามันจะบวกไหมมันจะได้กำไรไหมมันจะเป็นไปตามแผนไหมทีนี้หลังจากที่เรารู้ว่าเฮ้ยการที่เราเครียดแล้วก็รู้สึกแบบนั้นอ่ะมันคือความทุกข์ใช่ไหมมันทำให้ผลลัพธ์ในปัจจุบันอ่ะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมันออกมาไม่ดีนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเต้ยก็มาเรียนรู้ว่าและเราอ่ะจะจัดการตัวเองในพฤติกรรมแบบนี้ยังไงนะคะ การเรียนรู้ของเราอ่ะก็คือเราก็ไปดูว่าเอ๊ะอะไรบ้างนะที่เราสามารถทำได้ ก็ไปเจอว่าหนึ่งอย่างค่ะที่เราสามารถที่จะทำได้ก็คือการที่เราอ่ะเท่าทันตัวเองแล้วคือตัดตัดความคิดและตัดอารมณ์นั้นนะให้ให้ทันให้ไวนะคะอย่างที่เคยพูดไปเนาะว่าการที่เรามีอารมณ์โกรธมีอารมณ์เครียดมีความกังวลมีความรู้สึกแย่ๆต่างๆค่ะมันมันเป็นเรื่องปกติ เนาะมันเป็นเรื่องปกติที่ มนุษย์มีอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย มันไม่สามารถที่จะห้ามกันไม่ให้มีอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นได้เพราะเราคือมนุษย์เนาะทุกคนต้องเข้าใจก่อนอย่าไปรู้สึกผิดอย่าไปรู้สึกเศร้าใจที่เรายังเป็นคนที่แบบ อารมณ์แย่ อารมณ์เครียดยังมีอารมณ์ไม่ดีอยู่เลยนะคะถ้าเรามีเรื่องนี้ค่ะสิ่งที่เราควรฝึกก็คือการเท่าทันตัวเองนะคะเราจะมาฝึก ให้เรารู้ว่าเราจะเท่าทันเรื่องนี้ให้ไวมากขึ้นยังไงนะคะเราจะฝึกกันในเรื่องนี้นะคะทีนี้ วิธีการฝึกของเต้ยอะค่ะก็คือเต้ยก็ไปศึกษานะคะวิธีการฝึกจาก คนสำเร็จนะคะรวมถึงคนที่เขาสอนการเท่าทันตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือของพุทธศาสนานะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาของคนที่เขาประสบความสำเร็จในด้านนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของโทนี่โรบินนะคะดรโจนะคะแล้วก็มาวาเล่นะคะรวมถึง มีมีจริงๆมีอีกเยอะมากนะคะจบหลายๆอย่างอะค่ะแบบรวมๆกันแล้วนะคะก็คือเขาให้ฝึกสมาธิที่ทำให้เราอะรู้ตัว อยู่กับปัจจุบันตลอดนะคะเขาให้เราฝึกสมาธิให้เราอะรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลาที่เราอะฝึกสมาธิให้รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันตลอดมันช่วยยังไงมันช่วยทำให้เราแบบเวลาเราหลุดโฟกัส เวลาเราหลุดไปคิดวนหรือว่าหลุดไปอยู่ในโลกกับเขาเรียกอะไรโลกที่มันไม่ใช่ now อะ จะทำให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ไวขึ้นจะทำให้เรากลับมาอยู่กับตรงเนี้ยได้ไวขึ้นนะคะทุกครั้งที่เรากลับมาเขาเรียกว่ามีสติ ทุกครั้งที่เรากลับมาเขาเรียกว่ามีสตินะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะฝึกให้เรามีสติคือเราฝึกยังไงสำหรับเต้ยก็คือง่ายมากก็คือการใช้การหายใจนะการหายใจทุกครั้งที่เราเนี่ยหายใจแบบหายใจลึกหายใจยาวเนาะเต้ยก็จะหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจยาวๆแบบเนี้ยคือเป็นการคอนเน็กกับตัวเองรู้ว่าตอนเนี้ยฉันอะกำลังหายใจแบบนี้อยู่และเป็นการที่ทำให้เรารู้ว่าเรามีสติอยู่เราทันอยู่ว่าตอนเนี้ยเรากำลังทำอะไรตอนนี้ฉันกำลังทำสิ่งนี้อยู่นะตอนนี้ฉันกำลังดูสิ่งนี้อยู่นะตอนนี้ฉันกำลัง พูดอะไรอยู่หรือคิดอะไรอยู่มันจะทันทั้งหมดเลยค่ะดังนั้นเวลาที่เราทันความคิดตัวเองมันก็จะไปตัดเรื่องความคิดที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ ฟังดีๆนะเวลาที่เราทันตัวเองมันก็จะไปตัดความคิดที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ และการตัดความคิดมันไม่ใช่การละเลยหรือว่าตัดแบบเฮ้ยพอคิดปุ๊บไม่ดีตัดทิ้งไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเราจะไปตรวจสอบความคิดนั้นว่าทำไมเราถึงคิดแบบนั้นความคิดที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยมันกำลังมาเพื่อบอกอะไรเรามันเกิดประโยชน์กับเราไหมถ้ามันมาเพื่อให้บทเรียนกับเราและมันเกิดประโยชน์กับเรามันก็จะทำให้เราเติบโตค่ะแต่ถ้าหากว่าบางทีฟุ้งซ่านนะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเราก็วางมันไว้ตรงนั้นนั่นแหละแล้วก็ขอบคุณการมาของมันเออขอบคุณนะที่มาทักทายแล้วคือจบเลยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะคือของเต้ยก็จะฝึกแบบนี้ดังนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำพวกเราว่าลองจริงจังในการฝึกเรื่องนี้กันดูนะคะฝึกเรื่องของการที่อยู่กับลมหายใจค่ะให้ตัวเองนะอยู่กับตัวเองเงียบๆในช่วงเช้านะคะช่วงเช้าหลังตื่นนอนหรือว่าตอนไหนก็ได้ก่อนที่คุณจะทำงานก็ได้วันละห้านาทีก็ได้ค่ะเริ่มจากสั้นๆก่อนนะคะฝึกในการที่แบบนั่งนิ่งๆในท่าที่สบายๆแล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆแล้วก็ดูว่าตอนนั้นน่ะเรากำลังคิดอะไรอยู่มีความคิดอะไรเข้ามาไหมเห็นความคิดนั้นแล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ ถ้าเห็นความคิดอะไรเข้ามาก็กลับมาที่ลมหายใจแบบเนี้ยฝึกแบบเนี้ยเรื่อยๆนะทุกวันค่ะมันจะช่วยทำให้เราอะทันตัวเองมากขึ้นทีนี้การที่เราฝึกเรื่องนี้ฝึกไปเพื่ออะไรถ้าเรามีความทุกข์มาเกาะหรือมีความคิด ที่ทำให้เราเกิด ความทุกข์อะค่ะเราจะกลับมาที่ปัจจุบันได้ไวมากขึ้นและเราจะรู้ว่า พอเรากลับมาปัจจุบันและเราจะย้ายทุกอย่างอะค่ะให้เกิดความสุขได้อย่างไรซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นบทเรียนนะคะที่ทำให้เต้ยอะค่ะเติบโตมากขึ้นทีนี้ค่ะมาคุยกันในมุมที่เมื่อเช้าเต้ยก็ได้แบบพิมพ์ลง Facebook ทิ้งไว้เนาะเกี่ยวกับเรื่องบทเรียนของความทุกข์และความสุขถ้าสมมติว่าเราอะมีความสุขมากๆเลย มีความสุขทุกวันมีความสุขแบบสุขตลอดแบบไม่ทุกข์เลยอะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนาะอันเนี้ย ไม่ไม่ได้มองว่าเป็นเป็นความเชื่อนะคือมันเป็นสิ่งที่ มองว่า มันคือมันคือความจริงเลยแล้วกันก็คือถ้าเรามีความสุข ตลอดเวลามีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีคำว่าติดสุขเคยได้ยินใช่ปะติดสุขแล้วบางทีแบบ มันสุขจนบางครั้งอะเรา ไม่เอาอะไรเลยรอบๆตัวหรือบางทีเราอาจจะแบบมีอีโก้ อะไรที่มันมากเกินไปเคยได้ยินไหมคะมันก็ไม่ได้ดีสำหรับเรา สุขมากเกินทุกคนคิดว่าดีไหม อะไรที่มากเกินไปมันก็ไม่ได้ดีสำหรับเราเพราะว่าบางทีแหละเราเจอแต่ความสุขแบบสุขมากเกินมันก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ในชีวิตเราบางทีแบบอาจจะไม่เกิดการเรียนรู้แล้วบางทีการที่เราสุขมากเกินเพราะว่าเราอาจจะแบบ เอ่อไม่สนใจอะไรเลยในชีวิตที่ที่เข้ามา อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือมันก็จะเกิดแบบบางอย่าง ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเรานะ มันก็คือการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่อาจจะใช้การตัดสินใจที่อาอาจจะเป็นตอนนั้นในช่วงเวลานั้นอะเรา อาจจะมีอีโก้สูงเกินไปอย่างเงี้ยลองไปศึกษาดูนะเรื่องนี้ก็คือมันมันมีเขียนไว้นะคะเกี่ยวกับการไม่ balance นะคะคือสุขมากเกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าทุกข์มากเกิน ทุกข์มากเกินเป็นไงคะชีวิตก็แย่เนาะ ทุกคนพอจะทันอยู่เนาะทุกข์มากเกินชีวิตก็แย่ดังนั้น ชีวิตของคนหนึ่งคนนะคะ อยากให้พวกเราเข้าใจว่ามันถูกต้องมากๆเลยที่เราจะเกิดมาแล้วก็มีทั้งทุกข์ และก็มีทั้งสุข ทุกคนเข้าใจใช่ไหม เราเกิดมานะ มันมีทั้งทุกข์ และก็มีทั้งสุข อ่ามีทุกข์เพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโต เพื่อให้เราได้เข้าใจชีวิต นะคะแล้วก็ความสุขมีเพื่ออะไร มีเพื่อทำให้เราอะอยู่กับ ปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่เราทำแล้วก็ทำผลลัพธ์เหล่านั้นออกมาได้ดี ถ้าเราเข้าใจว่า เอ้ย สุขกับทุกข์อะมันเป็นของคู่กัน แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะเกิดขึ้นกับเราในทุกๆวัน เราก็จะสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ มันจะต้อง balance นะมันจะต้อง balance ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ คือสุขมากเกิน หรือทุกข์มากเกิน มันก็ไม่มีอะไรดี ดังนั้นเราต้องมาจบอยู่ที่ตรงกลางก็คือต้อง balance ทั้งสองอย่างนี้นะให้มัน balance การที่เราจะ balance ได้ก็คือเราจะต้องมี การพูดคุยกับตัวเอง หรือว่ามีการตั้งคำถาม เพื่อทำให้เราอะอยู่ตรงกลางให้ได้ และการที่เราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้นะการที่เราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อะค่ะ คือเราอะดึงตัวเองกลับมาตรงนี้ตลอด ก็จะทำให้เราอะค่ะ สามารถที่จะทำสิ่งตรงหน้า อะไรก็ได้ที่เรากำลังทำอยู่ออกมาได้ดีด้วย และเราจะรู้ว่า อะไรที่เรากำลังทำอยู่อะถ้าเราคิดว่าตรงเนี้ยสิ่งที่เราทำอยู่ดีหรือไม่ดี เวลาที่เราคิดเยอะๆอะเราก็อาจจะไม่ทันว่าเรากำลังตึงอยู่กำลังเครียดอยู่แล้วก็อาจจะมีพลังงานของความทุกข์ใช่ไหมคะถ้าเราทันตัวเองนะเรากลับมาที่ปัจจุบันทันอ่ะนั่นแหละค่ะมันคือการ balance แล้วก็ทำให้เราอ่ะไม่ไม่ไปติดแบบอยู่ในฝั่งของความทุกข์นานหรือเยอะเกินไปนะคะแล้วก็ ทำให้สิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันออกมาได้ดีด้วยนะคะอ่านี่ก็คือเป็น ส่วนสรุปที่สรุปให้พวกเราฟังตอนนี้นะคะอยากให้พวกเราเข้าใจว่า ความทุกข์กับความสุขอะค่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นมันเป็นคู่กันมันเกิดมาคู่กัน แล้วมันคือชีวิตเราที่จะต้องแบบเดินคู่กันไปตลอดจนถึงวันที่เราแบบ จากโลกใบนี้ไปอะการที่จะ balance ให้มันอยู่กับเราควบคู่กันได้ก็คือให้มองทุกอย่างเป็นบทเรียนแล้วก็เรียนรู้ถ้าเราสามารถเรียนรู้ได้ให้เขาเป็นบทเรียนได้เราก็จะเติบโตได้ในทุกๆวันสรุปก็คือสุขกับทุกข์เนี่ยเป็นของคู่กันก็เหมือนกับเหรียญที่มันมีสองด้านนะคะซึ่งเขาอยู่ด้วยกันนะคะเขาก็แข็งแกร่งแล้วก็สามารถที่จะอยู่กับเราแล้วก็เติบโตไปพร้อมกันกับเราได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วเดี๋ยวไปพบกันที่เพจ Bravo Trade Academy Global นะคะกับรายการ Trader Wise ค่ะสวัสดีค่ะ